สวัสดีครับ เอ๊ะ จิรากรครับศิลปินนักร้องครับผม อ่าสำหรับ Digital Door Lock นะครับเคยมีประสบการณ์ใช้มาก่อน แต่ว่าอายุการใช้งานมันน่ะสั้นมาก แล้วก็วิธีการใช้วิธีการเซตของมันผมรู้สึกว่ามันมีความปลอดภัยน้อยมาก คนข้างบ้านก็สามารถเปิดได้ หรือทุกคนก็เปิดได้ ผมเลยรู้สึกว่าให้มีความ safe นิดหนึ่ง ด้วยผมได้รับการแนะนำจากเป๊กวง Zeal นะฮะนักร้องนำวง Zeal เขาบอกว่าพี่อันเนี้ยทันสมัยและมีความปลอดภัยสูงมาก และมีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายในในการใช้ด้วยครับ แล้วก็อย่างเป๊กเขาก็จะอยู่กับแฟนใช่ไหมฮะอย่างผมผมก็บอกถามเขาว่าเฮ้ยเป๊กแล้วถ้าเรามีลูกเด็กคนแก่ คนที่ใช้เทคโนโลยีไม่เป็นจะใช้ได้ใช่ไหมเป๊กบอกว่าใช้ได้ และมันเหมาะกับสำหรับทุกเพศทุกวัยสุดๆด้วยซ้ำ ทำไมถึงเลือกใช้แบรนด์ Lockin นะครับ เพราะว่าด้วยความน่าเชื่อถือดีกว่าครับแบรนด์เป๊กใช้มาก่อนแล้วเป๊กรู้บอกว่านะใช้แล้วดีนะครับ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์กับการใช้งานในปัจจุบัน และอีกอย่างที่ชอบนะฮะก็คือดีไซน์ที่ล้ำนะครับ มันเหมาะสำหรับสำหรับการจับหรือว่าการสแกนหน้าก็แล้วแต่คืออยู่ในระยะที่เซ็นเซอร์จับได้แล้วก็ทำงานไวมาก แล้วก็ที่ล้ำๆก็คือสแกนมือฮะรู้สึกว่าชอบมากนะครับ แล้วก็แค่แตะปุ๊บสแกนประมาณครึ่งวินะครับ แล้วเราสามารถเปิดได้เลยนั่นเองนะครับผมดีไซน์ล้ำมากสวยหรูเหมาะกับบ้านครับที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับก็คือความประทับใจที่มีกับ Lockin นะครับผมเลยทำให้เราอยากเอามาใช้ในบ้านนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า โอ้ยแบรนด์อื่นๆ ลืมไปได้เลยครับ
แล้วอย่างวันนี้คุณเอ๊ะเลือกติดตั้งล็อกกุ้นล็อกกุ้นล็อกกุ้น
Lockin ฮะ
เอาไปค่ะ
สำหรับสิ่งที่ผมเลือก Lockin รุ่น V5 Max นะครับ เพราะว่าผมดูหนึ่งเรื่องดีไซน์ก่อน ผมว่าทั้งคนแก่ลูกเด็กเล็กแดงอยู่อยู่ในระยะที่มันทำงานง่ายตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัย เพราะบ้านผมมีคนเยอะนั่นเอง ผมรู้สึกว่าบ้านไหนเป็นครอบครัวใหญ่หรือครอบครัวเล็กอย่างเป็กวงซิลก็แล้วแต่เหมาะสำหรับการใช้งานทุกรูปแบบครับผม โอเคครับสำหรับทุกท่านนะครับที่เลือกซื้อ Digital Door Lock อยู่นะครับ อยากให้เลือก Lockin นะครับ หรือว่ารุ่นเดียวกับผมได้ V5 Max นะครับ หนึ่ง เรื่องความปลอดภัยฮะสอง การทำงานไม่ได้ซับซ้อนขนาดที่การเซตขนาดนั้น แต่จะมีความปลอดภัย ไม่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะ ผมถามพนักงานที่มาเซต คือถ้ามีใครก็ไม่รู้มายืนอยู่หน้าบ้านคุณ แล้วมายืนกดมั่วๆมั่วๆอยู่เนี่ย กล้องมันจะอ่านให้คุณทันที แล้วก็จะเด้งอยู่ในแอปว่าใครมายืนกดหน้าบ้านคุณ ออกเวลาไหนนั่นแหละครับ เราจะจับได้ทุกอย่างเลยว่าใครเข้าออกเวลาไหนและจับหน้าไว้ด้วย นี่แหละครับคือหลักของการปลอดภัยที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ แล้วก็เด็กๆใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดี ไม่เก่งเทคโนโลยีก็เข้าใจได้ครับ Lockin ดีไซน์ล้ำนำเทรนด์ความปลอดภัย